โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ WarZ 2K อีกแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เหมือนเดิมนะ ยังไม่ค่อยมีรูปมีอะไร ผมก็เลยจะเปิดคลิปแบบว่ามาฟาร์มให้เพื่อนๆดูนะครับ มันเป็นแนวแบบ ผมเรียกว่าแนวฟาร์มแล้วกัน โปรโมชั่นก็ยังไม่มีนะครับ แต่ก็ถือว่ามีคนสนใจเยอะนะ ตอนแรกผมไปทำให้ลิงก์กลุ่มมีแค่1คนก็คือมีแค่แอดมินใช่ไหมตอนนี้ก็กลุ่ม 200 กว่าคนแล้วครับ อันนี้เขาก็อัปเดตเป็น map ฟาร์ม airport เข้ามานะครับนี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมา ฟาร์มกัน เหมือนจะมีของใหม่เข้ามาด้วยนะครับ พวกโรแมนปะโรแมน Intel นะครับ Intel เขียว Intel เขียวนี่ก็ drop เฉพาะ airport นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่า ต้องมาฟาร์มใน airport เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาส drop Intel เขียวนะ น่าจะเป็นเซตที่โหดที่สุดตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสมัน drop เป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> airport เนี่ย นอกจากจะ drop ของใหม่นะครับไอ Intel เขียวใช่ไหม แล้วก็บอสเนี่ยยังเยอะกว่า Stronghold ด้วยนะครับ ตอนนี้ แต่ <coughs> ก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่า มันยิงกันตายนะครับ มันดักฟาร์มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stronghold หรือว่า airport เนี่ยแหละ คือเซิร์ฟนี้เขาไม่ได้แบบว่ายิงกันไม่ตายเอาง่ายๆฟาร์มก็ต้องระวังตัวกันหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ drop ยังไงบ้างนะครับ จะดีกว่าเดิมไหม หรือว่า เดิมๆก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อแล้วก็มีของตามผมด้วยเซิร์ฟนี้จะเป็นพวกตัวละครนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นโปรพัน นิดหน่อย ก็เหมือนของแจกเพิ่มเนี่ยแหละเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆ สมัครเข้ามามันก็ มาฟาร์มมา หาของอะไรเองได้ ปกติเท่ากันหมด เหมือนกันหมด แล้วก็มีแชร์กลุ่มนะครับ ได้โปรพันแชร์กลุ่มมาได้โปรพันตามผมมาได้ตัวละครนะครับ โปรพันก็ไม่ได้ของดีอะไรมากหรอกก็เอามาฟาร์มเลยครับ <coughs> เป็นแนวฟาร์มเนาะกูตั้งให้เลยแล้วกันว่าแนวฟาร์ม เพราะว่ามันไม่มีโปรโมชั่นจริงๆทุกคน คือแอดมินยังไม่ได้เอาเติมเงินเข้ามาเลยนะครับ อุ้ย ของก็ drop ดีอยู่นะ VS ขาว ไอ้พวกกล่องนี่ก็ดีนะครับ กล่องที่หมุนๆเนี่ยบล็อกฟาร์ม season 0ข้างในก็ไปลุ้นเอาว่าเพื่อนๆจะดวงดีแค่ไหนนะครับ แต่เห็นเด็กบ่นในกลุ่มบอก ฟาร์มมา100กล่องเปิดได้ MVP ไม่กี่ชิ้น อันนี้ก็ไม่รู้จริงไหมนะ ยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะ พี่ก็ไม่ใช่สายฟาร์ม แต่พวก VS เทอมนี้นี่ตอบโจทย์อยู่ มันยิงรัวครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมย้ำให้อีกรอบนะครับ Airport บอสเยอะกว่านะ เพราะว่าจุดเกิดมันเนี่ย มันเกิดหลายตัวแล้วก็เกิดไว ยังไงก็ฟาร์ม Airport น่าจะดีกว่า Stronghold นะครับ แต่ว่าอาจจะโดนดักได้ง่ายกว่านะ ในความคิดผมนะ เพราะว่า map มันแคบนะครับ ของก็ส่วนมากก็จะได้เป็น snipe นะครับ snipe AW ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าหา VS หาอะไรไปก่อนเซิร์ฟนี้ work หาพวกไอ้นี่ดีกว่า ถ้าจะเอาจากในกล่องอ่ะ ต้องเป็นพวกชุด แล้วก็ VS ตามพื้นอะไรเงี้ย ก็เล่นได้แล้วครับเซิร์ฟนี้ชิวๆ ส่วนกลเราก็เอามาไว้ฟาร์ม หรือจะเอาไว้ติดตัวก็ได้นะครับ นี่กูโปรโมทให้สัสๆเลยเนี่ย เพราะว่าผมลองเล่นวันนั้นกับแอดมิน3คนแล้วผมรู้สึกว่าสนุกนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสงสารด้วยแอดดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่พร้อมที่จะจ้างเรานึกออกว่าแบบรูปเลิบก็ไม่ทำอะไรเงี้ย แบบจะเอาเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาหน่อยแล้วกัน เอาให้แอดเขาหน่อย เนี่ยครับ ของระเบิดกระจายด้วยนะครับ วอกันนัวๆนี่ฟินแน่ ของไม่เหมือนเซิร์ฟอื่น มันแตกแบบแตกโพะกระจายออกมา ได้เล่นนะกูบอกเลย ใครไม่มีอะไรทำก็มาฟาร์ม แต่มันต้องฟาร์มอะผมว่าเซิร์ฟแนวนี้มันต้องฟาร์ม ไม่ได้หมายถึงฟาร์มเอา skill ตัวละครอะไรอย่างงี้นะ skill เต็มทุกตัวนะครับทุกคน เอาของนะครับ <laughs> บอส airport มันมาเรื่อยๆจริงว่ะไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นไหมของมันจะกระจายอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เลือกเก็บได้เลือกอะไรได้ <coughs> เซตก็50-60ก็ได้แล้วครับ 45ก็ผมว่าไม่ต้องเก็บหรอก อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ โอเคมาละเฮ้ย แอดมินโพสต์บอกเรามานะครับ เด็กมาฟาร์มกันเลยว่ะ น่าจะตามหาตัวเรากันอยู่ปะเนี่ย ไม่ใช่เขาน่าจะฟาร์มอยู่แล้ว <laughs> โอเค งั้นขออนุญาตดักฟาร์มเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ feel นี้นานแล้วอ่ะ ดักฟาร์ม โหยยิงมันเลยเนาะ ไหนขอดูดิ ได้อะไรบ้างเนี่ยอ๋อ โหยกล่องออกเต็มเลยว่ะ ไอ้เหี้ย แต่แม่ง เขาตามเรามาครับเนี่ย ถ้าเขามีมาวินอะ <laughs> ตามมาเพื่อโดนกูดักฟาร์มไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วอย่างที่ผมบอกนะ airport มันแบบว่าแอดมินเขาปรับแบบฟาร์มได้เรื่อยๆอะบอสมันมาเรื่อยๆครับ ผมยิงมันเลยดิพ่อหนุ่ม <laughs> เฮ้ย ยังไงก็แตกเราอะถ้าไม่มีคนอื่นอะ กูบอกเลยยังไงก็โดนนะเอ้ยชิบหายแล้วชิบหาย ไอ้สัตว์กดผิด ไอ้เหี้ย แต่ความเพลินมันบังหูบังเสียงเหรอวะ โอ้ฟาร์มเพลินจัดอะโคตรมีความสุขอะผมเข้าใจเลยอะ feel เนี้ย แต่มึงรู้ป่ะเนี่ยว่ามันโดนยิงตาย ไอ้สัตว์ <laughs> ยิงมันจัด เฮ้ย ตาย เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ แสดงว่ามันได้ยินเสียงปืนนี่หว่า มันตั้งโล่แต่ทางผมเลยอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ้ยหัวตัว เอาไหนบอก drop ยากไงวะ หรือว่ามัน drop ไม่ยากวะ กูเก็บกล่องให้กูสานฝันให้ต่อเลยนะน้อง ไอ้เหี้ยพอเซต drop ปุ๊บแม่งตั้งโล่ทางกูเลยไอ้เหี้ย คือไงวะ กูงงว่ะ
ไอ้นายยิงผมทำไมอ่ะพวก
อ้าว อะไรอะพวก
เออปะเนี่ย
<laughs> เออ กูเอ๋อจริงตอนมึงตั้งโล่กูเอ๋อจริงเว้ย
เฮ้ยโหลคือนี่พวก
ไอ้เหี้ยกูงงเลย ไอ้เหี้ย <laughs> แสดงว่ามัน drop ง่ายเว้ยทุกคน
เฮ้ยมาคืนนี่พวก เฮ้ยพ่อมึงตายอ่ะเนี่ยมาคืนนี้
อ๋อเล่นพ่อเล่นพ่อเอ้า
โว้ยเพิ่งสักฟาร์มได้มาเออละ
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน drop ง่ายแน่เลยสั่งไปฟาร์มใหม่ไป
ลงมาเร็วยิงตีดิ
ไอ้ห่า ไอ้นี่ไงไอ้เหี้ยตอนแรก
ตีเพื่อน
ว่าจะคืนแม่งไม่คืนละแม่งแหลมแม่งแหลมไอ้สัตว์ แต่ก็เข้าใจได้ไอ้เหี้ยมันน่าจะร้อนจริงอะ ไอ้เหี้ย
ตีดิเพื่อนไม่มีเซต
<laughs> ไอ้เหี้ยใจหนึ่งกูก็สงสารแม่งว่ะสวัสดีครับเป็นสวยไหมครับพี่เขียวเขียว
ตีเพื่อนผมไม่มีเซต
เฮ้ย มันต้อง snipe มันต้อง snipe เว้ย ตาย MVP แตก ไอ้เหี้ยแม่งสับ MVP ใส่เรา ไอ้เหี้ยแต่มันต้อง snipe เว้ยน้องโห โอ้ ไอ้เหี้ยมึงอย่าเลิกเล่นนะกูสงสารเลยว่ะไอ้เหี้ย75เสร็จ70ต่อ
โอ้ยที่มันขยะจังวะไอ้หน้าหีไอ้สัตว์ ควยเอาคืนมาดิ ไอ้กูหมดแล้วเนี่ยมึงเอ๋อป่ะ
มึงอะจิ้วไม่ลง snipe มาวะ
มึงเอ๋อไม่แน่ควาย
เยี่ยมจะมาตบกูมึงลงแค่หัวตัวมึงบ้าปะเนี่ย
คืนดิ
มึงคิด
โถเพื่อนผมไม่มีเซตแล้ว
ว่า ถ้าคิดว่าเราเล่นไม่เป็น
โถเพื่อน ไอ้เอ้ยเซตก็ยิงได้ นายเอาคืนลัตตี้
เด็กบอลซีแม่งเป็นอย่างงี้จริงๆนะดูช่องแชทมันพิมพ์ด่าผมใครอ่ะ
โถนาย
เปิดไมค์เอ้ย
โถนาย
คนเริ่มมาว่ะ
เฮ้ยพ่อมึงตายเนี่ยมึงเอ๋อปะเนี่ย เฮ้ย
ห้องดิ ไอ้เหี้ย คนก็มาบอสก็มี ชิบหายแล้วมึงตามพวกมาเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ย งานหยาบแล้วครับ
นาย
ไร
ลุงแม่งดีเหี้ยมันเล่นอินเทลน่ะ
เอา โอ้แม่งเรียกพวกจริงด้วย
ขับตีเลยเพื่อน
หาพวกหาพวก
นี่ เพื่อควยกำลังฟาร์มไอ้เหี้ยเอ๋อละ กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยไอ้ของ
เอา ไม่เล่นเฉย เล่นดี มาดิยังไม่ดิสเนี่ย ไอสัตว์ มันรู้ด้วยนะว่าผมอยู่บนหอคอยอ่ะเพราะผมยิงเบียร์เสียงหลุดไปอ่ะ แต่มึงก็ต้องระวังตัวบ้าง
โหเพื่อนเหี้ยมาคืนดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแค่ลง โอ้โห แค่อะไรวะเนี่ย
โหเพื่อนมาคืน
โอ้โหอย่างนี้ผมต้องดิสว่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอก ไปไวเลยแบบเนี้ยเจอกันใหม่ว่ะได้75 70
นายกูมาแล้วไอ้เหี้ยควย
โอ้ย
เดี๋ยวกูแน่สัตว์
มึงมั่วแล้วใช่เหรอกูไม่เห็นมึงอยู่แค่เขาเลย
มาดิมาดิมาดิเหี้ยจะดิ
เอ้ย เดี๋ยว70ลงมาสู้ดิไม่น้องเนี่ยมึงดูไว้ถ้าลงอ่ะมันต้องลงครบเซตเว้ย โอ้ย เบาดิจะแตกโอ้โห อุ้ยจะตายครับไอ้เหี้ยมีทั้งบอสมีทั้งผีโอ้โห เวรกรรมเวรกรรมมันตามไวขนาดนี้เลยเหรอ เวรกรรมมันตามไวขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย เอาไม่เอาไม่อีฟได้ไหมเนี่ย <laughs> อีฟได้ไหมอีฟได้ไหมฮะ อีฟได้ไหม ตายหนึ่ง ดำน้ำแตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยรำคาญบอสว่ะโอ้โห เวรกรรมว่ะทุกคนแม่งมีจริงว่ะเวรกรรมอ่ะ เจ็บ โอ้ MVP กู MVP กูแตกแน่เลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้ feel นี้นานแล้วไอ้สัตว์ไม่เป็นไรแตก ก็ขำๆไม่ใช่ของกูหัวตัว <laughs> มาเด้มาเด้มาเด้ โอ้ยกูรำคาญบอสกับผีว่ะเฮ้ย อย่างงี้ไม่ได้เนี่ย เอ้ยโอ้แตก โอ้ MVP ไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ย มีทั้งผีทั้งคนเลยแล้วเขามาเป็นแคนด้วย จบครับแบบนี้ สวยนั่นมึงก็ไปตามทวงคืนเขาละแคนมึงไม่ใช่เหรอเนี่ยมึงได้ MVP มึงคืน <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไป PVP ดีกว่าไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันฟาร์มมาสัตว์ PVP กันหน่อยครับทุกคน ขออนุญาตตีมั่วด้วยบอกเลย <coughs> ถ้าไม่ตีมั่วไม่ไหวนะ มีแคนมีอะไรมาลงว่ะเอาเรื่องว่ะ วอซี 2K มาดิเด็กๆ ข้างบน จะตายว่ะพี่จะตายแป๊บนึง ตายตายหนึ่งครับ ไป ต่อ ไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ย โอ้เขาเยอะกันจัดอะเอาดิเข้าหัวหนึ่งละ ได้ไหม ตายหนึ่ง เอ้ย โอ้ยเนี่ยจัดตาย ตาย โอ้ สวยหมด ได้มันได้มันโหบอกแล้ว ต้องมีแก๊งหน่อยอ่ะคนเดียวไม่น่าไหวครับต้องมีแก๊งจริง <coughs> ถือว่าตีเราโหดอยู่ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยมาแล้วว่ะ แคมรอดไหมนะ เยอะกันจัดเลยว่ะเฮีย อุ้ยเฮียมันยิงหัวเรา สัตว์ดุ้งเลย สวย ไป <coughs> มาเลย มันอยู่นะครับ แค่เขาก็สู้เรื่อยๆเลยลงเติมเรื่อยๆเลยเกิดแล้วนะ มา เก็บครับเอ้า ตรงไหนอะ เอ้ยโอ้โหมันอยู่ไหนวะโอ้โหมันมาทางนู้นโอเค ระเบิด <laughs> แกงกูระเบิดมาไม่ไหวหรอก แต่ลองดูก็ไม่เสียหายเผื่อลั่นมา โอ้โหไอ้เหี้ยกูกลับให้ไวเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย ตาย หายแล้วชิบหายอีกแล้ว โอ้ยอย่าทำงี้ดิ เฮ้ย ตาย เอามาน้อง very good เอ้ย ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ระเบิด โอ้ย เฮ้ยตอนระเบิดแม่งฟินจริงว่ะ เอา ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
งานงอกแล้วครับ ตาย <coughs> เพื่อนมาเก็บเพื่อน เก็บไปครับเด็กๆน้องๆมันมาแล้วมันมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตายสัตว์ไฮไลท์ ของระเบิดตึมของระเบิดตึม ช่วยกูที ช่วยผมที มันมากันแล้ว อาตมาขอไปก่อนอย่าไล่อย่าไล่นะไปแล้วโอ้ ตายหนึ่ง ตายอีก โอ้เพื่อนเราก็หลับเก่งจังวะ โอ้ดูของดิ เอ้ยหน้ามาครับ โอ้ของได้อยู่ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนไม่น่ามีของไอสัตว์แข็งเยอะจังวะ เอ้าเฮ้ย มึงใครเนี่ย ตาย มึงใครครับเนี่ย เออมาเพื่อนมา เก็บเก็บเก็บเพื่อนเก็บ เก็บนี่เพื่อน เพื่อนมาเก็บเลยครับ โอ้โหที่3ตัวถอยมาถอยมาให้ไว ถอยมาให้ไวครับเพื่อน โอ้3-4ตัวเลยมันจะไปทำไมเอ้า บูทำไมใจเย็นๆเพื่อน <laughs> ใจเย็นๆกูต้องมาช่วยเพื่อน เจ็บหนึ่ง โอ้เพื่อนเราบูจัดว่าแล้วไม่ตายบ่อยใจเย็นใจเย็น ค่อยๆช่วยกันช่วยกัน ไม่ไหวก็ถอย ไม่ไหวก็ถอยพ่อหนุ่ม
ขึ้นมาหน่อยไปหาเปีย
เข้าแล้ว
แปด
เหี้ยมันว่ะ ช่วยอยู่ ตายหนึ่งโอ้โหเพื่อนเราก็ระเบิด โอ้โห เฮียแล้วไง เฮียแล้วไง ตายหนึ่ง
ศพยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เฮ้ยตายหนึ่งโอ้โหไม่ไหวว่ะต้องยอมแต่สนุกอยู่โอเคประมาณนี้แล้วกันไปแล้วครับ